โอ้ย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  โอ้ยถึงแล้วใช่ไหม ถึงแล้วใช่ไหม โอ้ยอยากจะกิน ฮัลโหล เปิดกล้องอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานอะไร
ภูสอยดาว
อุทยานภูสอยดาวนะคะ อยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะจ๊ะ ซึ่งมาเดินทางตั้งแต่เช้ามากวันนี้ แล้วก็รอเจ้าหน้าที่ลงทะเบียนอะไรนู่นนี่นั่น
แต่เราไม่รู้ว่าเราจะขึ้นยอดได้ไหม
<laughs> คือเหมือนว่าก้าวแรกแล้วมีปัญหา
รอลุ้นนะคะรอลุ้น
ไม่ใช่ก้าวแรกก็คือก้าวจากที่บ้านอะไม่มีปัญหาพอมาถึงอุทยานอะมันก็มีปัญหา จะมีปัญหาทุกทริปเลย
แต่เราเชื่อว่ามันต้องผ่านไปด้วยดีอันแน่
อืม ใช่ <laughs> แต่ว่าอย่างน้อยวันเนี้ยที่มาทริปเนี้ยเราก็ได้ปั๊มของอุทยานแล้วปุ๊บหนึ่งปั๊ม
ไม่หรอก
โอเค เดี๋ยวเจอกัน ระหว่างทางอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะ
บ๊ายบาย
เก็บบรรยากาศให้ได้มากที่สุดนะคะ ตอนนี้นะคะก็คือเราอยู่เรามาถึงที่บอกว่าจุดลางที่เราจะขึ้นเขาแล้วนะคะ แล้วก็จะดูไฮไลท์ของตรงนี้นะคะ อันนี้คือจุดแรกนะ ตอนนี้ก็คือเราอยู่ที่จุดเก็บค่าบริการนะคะ จริงๆเราซื้อตั๋วตั้งแต่ข้างล่างนู้นแล้วนะคะ สวยมาก แล้วดูจะให้ดูน้ำตกแบบ ดูเสียงน้ำตกนะ ผู้พิชิตนะคะเราจะอยู่ที่แบบประมาณอ่า หกจุดห้า กิโลนะคะ แต่ความชันนี้เราก็ไม่รู้ว่าชันจะชันมากชันน้อยนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปแวะตรงแวะถ่ายรูปตรงนี้ก่อน อันนี้นะคะเราเดินทางประมาณ ไม่ถึงประมาณ สิบเมตรอะประมาณนั้นอะแรกๆอะมันจะชันมาก แล้วก็มันก็จะเป็นทางประมาณนี้
มาดิ ไปแล้ว
ฮัลโหล มาต่อนะคะ ก็คือเมื่อกี้เราเดินเดินป่านะคะ เลยมาเนินส่งหญ้า เนินส่งญาตินะคะ
ใช่
เมื่อกี้ ก็ทานแบบกิโลแรกอ่ะ มันก็จะพื้นๆเบสิกไม่ได้เนินมาก แต่หลังจากเนี้ยเราก็ไม่รู้ แต่ดูคร่าวๆก็คือแบบน่าจะแบบพอใช้ได้เลยค่ะ เพื่อนเพื่อนของเรานะคะนำไปก่อนละ หนึ่งคน ให้แกขึ้นไปก่อน ก็แนนใช้ได้นะคะ ระหว่างที่เราจะไปที่ยอดภูสอยดาว ก็เหลืออีกประมาณ หก กิโลนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอเรื่อยๆ แต่ก็แบบ เออ ถ้าสะดวกก็จะถ่าย ถ้าไม่สะดวกก็
มีบันไดจ้า
ฮะ มีบันไดต่อ
ค่ะ
อ่ะ ข้างบนมีบันไดต่อ น่าจะเนินสุดๆละ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดิน โอ้ย
เนินมากนะคะ เป็นไงบ้าง
ชันค่ะ
ยังไหวอยู่ค่ะ
เริ่มชันแล้วค่ะ
ยังไหวอยู่ค่ะ
ไม่ไหว <laughs> ไม่ไหว
ได้อยู่ค่ะ อยู่
ทีนี้ตอนนี้เราอยู่ที่ลานภูสอยดาวแล้วใช้ระยะเวลาประมาณสี่ชั่วโมงในการก็คือแบบเดินแล้วก็พักเดินแล้วก็พักอืมนะคะ มีโน้ตอยู่เพราะจำไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะโชว์ยอดนะ ยอดที่เราจะขึ้นไปพรุ่งนี้นะคะ ซึ่งน่าจะเป็นยอดนั้นอะโอ้ไม่เห็นเลย สีฟ้าฟ้าจะเป็นยอดนั้นนะคะ ไม่เห็น ไม่เห็นนะคะ ยอดน่ะ ไม่เห็นเดี๋ยวรอติดตามพรุ่งนี้แล้วกัน หรือไม่ก็รอ อี พี สองแล้วกันนะคะ ถ่ายรูปให้หน่อย ความหวังของเราก็คือเห็นป้ายนี้ใกล้ถึงละลานสน แล้วก็จะมีลานมรณะอีก แต่พอเห็นป้ายเมื่อกี้คือแบบมีกำลังใจในการเดินมากขึ้น เดินต่อเรื่อยๆเรื่อยๆพรุ่งนี้น่าจะเป็นตรงนั้นนะคะ ที่เราจะไปขึ้นยอดวะ
ใช่ใช่
เนี่ยน่ะ
มันต้องดูที่ลานสวนนะมันถึงจะ
เนี่ยนะ เดี๋ยวไปที่ลานสนก่อนเดี๋ยวเราจะถ่ายวิวให้นะคะ ว่าอะไรนะเมื่อกี้
ฮะ
ว่าอะไรนะเมื่อกี้
เวลาเราถ่ายอะดีไม่ว้าวเหมือนที่เราเห็น
เวลาเราถ่ายอ่ะมันไม่เหมือนกับที่เราเห็น คือมัน
ความรู้สึกอะ
ตอนนี้คือสัมผัสได้ว่ามันว้าวจริงๆนะคะ
มันสวยมาก มันสวยจริงๆอ่ะ
นี่ สวยจริง แล้วก็
แต่ไม่รู้จะถ่ายยังไงให้มันออกมาว่าแบบเนี่ยมันเหมือนกับที่เราเห็นอ่ะ
สวยนะ มันก็สวยนะอะไร
อืม
เออ เนาะเหนื่อยมาก
อืม ยังไม่บอกนะว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
เราก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเราอยู่ไหน
เราก็ไม่รู้ว่าเราอยู่ที่ไหนเหมือนกัน
One hour later.
เมื่อกี้เรานั่งพักอยู่ตรงนี้สักประมาณหนึ่งชั่วโมงได้ ก็คือแบบนั่งพักเรื่อยๆ ระหว่างรอเพื่อนอีกหนึ่งคน เพราะว่าเรามาถึงกันสามคน
เมาส์มอยกันไป
หลังจากนี้เราจะไปเจอกับ
ด่านน่าจะโหดอยู่นะ
อ่ะ จะเจอของจริงเลยว่าชันขนาดไหน ประมาณสามกิโลกว่าจะไปถึงลานสน อืม ของจริงแน่นอนนะคะ เดี๋ยวให้ดูแบบนิดนึงทางลงนะคะ มีทางลงก่อน แล้วก็มีเนินสุดๆนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ เราไม่เห็นเพื่อนละ สองจุดห้า อีก สองจุดห้า นะคะ จะไปถึงที่ลานสน แล้วก็ก็มีเนินขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ เรื่อยๆเลย อันนี้ถือว่าโหด อันนี้ถือว่าแบบน้อยๆก่อน ยังไม่โหด พักอีกแล้ว
เก่งคนนี้
เราไม่รีบเราน่าจะถึงประมาณหกโมงได้
โอเค
กะไปถึงดูพระอาทิตย์ตกพอดี
เดี๋ยวหนูไปก่อน
กีโก้เขาล่ะ
พี่ขี้เกียจรอพระอาทิตย์ตก
ไปก่อนใช่ไหม โอเค อันนี้คือแบบมันก็จะชันขึ้นมานิดนึงชันเรื่อยๆอ่ะทุกคน นี่นะคะ จากที่สิบคน ก็เหลืออีกแปดคน <laughs> แล้วก็อีกข้างหน้าก็จะเหลืออีกกี่คนก็ไม่รู้นะคะ พักพัก
แต่มันไม่ได้แบกอะไรเลยเนี่ย
มันยัง
อะอะไรนะ อ่ะ พูดมาสักประโยคนึงก็ได้
ชันค่ะ
ไม่ชันหรอก
อันนี้คือ
ยังไหวอยู่ ไหว
ประมาณสักเมื่อกี้สักประมาณยี่สิบเก้านะคะ
อันนี้มันชันแล้ว
ชันแล้วนะคะ
ผู้พิชิตนะ
เราเป็นผู้พิชิต
ข้างบนนะคะ
ข้างบนเป็นไงบ้าง
เหนื่อยครับ
ดี
ออกซิเจนไม่พอแล้วมั้งข้างบนอะ
น่าจะต้องแบกออกซิเจนขึ้นแล้วแหละ
ไม่เหมือนกบเลยอะ เหมือนกบเลย เหมือนกบเลย มันเป็นราด
ก่อนเลยครับ
ค่ะ
ใกล้ถึงยังไงจักร ใกล้แล้ว
เออตามมันไปนะคะ
เสือโคร่งแล้ว
เสือโคร่งเหรอ ดุไหมอ่ะ
ไม่น่าเลย
ดูดิ
ตอนนี้เราอยู่ที่เนินเสือโคร่งก็คือระดับ <laughs> ระดับความสูงนะคะ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะคะ ถึงแล้วเราเดินมากี่ชั่วโมงดะ เดินกับพักพอๆกัน เสือโคร่ง
สี่ชั่วโมงแล้ว
ยังยิ้มได้นะคะ แต่ว่าพอดูสถานการณ์ข้างหน้าเหมือนจะไม่รอด คือเนินแบบชันมากนะคะ อันนี้คือเขาบอกว่าสอง สองกิโล ทุกคนดู ลานภูสอยดาวอีกสองกิโลนะคะ แต่ดูความชันของทางนะคะ อาจจะต้องใช้เวลาสองชั่วโมง
ถ้ามันอยู่บ้านก็ไม่ต้องเหนื่อยขนาดนี้
ดูเพื่อนแบบตัวเล็กไปเลยโอ๊ยไม่ไหวแล้วโอ๊ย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 
มันเป็นมันเป็นเลยนะน่ะมันเกาะไม่ค่อยได้เท่าไหร่
โอ๊ยมันลื่นว่ะ เออ มันลื่นด้วย โอ๊ยโอ้ยว่าไง
บิว
ว่าไง
เร็ว
โอ้ยถึงแล้วใช่ไหม
มึงกูยังไม่ได้
ถึงแล้วใช่ไหมโอ้ยอยากจะกิน ไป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 
ตื่นเต้นอ่ะ
อันนี้คือระหว่างทางนะคะ เพื่อนแบบกรีดไปแล้วหนึ่ง เรายังไม่ถึง เรายังไม่ได้
เราต้องกรี๊ดด้วย
โอ๊ย โอ๊ย
โอ้
โอ้ย แต่งตัวด้วย ยังไม่เห็น เหมือนแบบ เซอร์ไพรส์อะ ทุกครั้งที่เรามานะคะ ไม่ว่าจะเป็น เขาไหนก็ตามนะคะ เราก็ เมื่อเราถึงที่จุด ชมวิวหรือว่าจุดพัดลาน <laughs> จุดจุดลานอะไรแบบเนี้ย เราก็จะตื่นเต้นตลอดนะคะ ว่าเราแบบเออเหนื่อย แล้วก็พอมาดูบรรยากาศแบบเนี้ยมันคุ้ม อันนี้ดูสถานการณ์
ไม่แต่ว่าเราต้องขึ้นทางนั้นนะ ยังไม่ถึงยังไม่ถึง
ไปไปดูกัน
อุ้ย
ว้าว โอ้ยเย็นสบาย เย็นสบายมาก
นี่เป็น
รีบมาเลย
เป็นวิวแรกที่เดินมาแล้วรู้สึกโอ้โห
เอ้ยระวัง
โอ้โห
เมื่อกี้เราอยู่ตรงไหนนะ เออ ทุกคนเห็นไหม คือแบบ ดีมากมาก
ดีมาก สุดๆ เดี๋ยวก็ตกเลย เบียกอยู่ตรงนี้เลย
สุดยอด
หายเหนื่อยแล้ว
เซลฟี่หน่อยดิเซลฟี่หน่อย
นิดนึง
แต่ว่าที่นี้ก็คือเรายังไม่ถึงนะ
ดิ
เราจะต้องเดินกลับไปนิดนึงแล้วก็ไปฝั่งนู้น
มันจะเป็นเนิน
ตอนนี้คือ ยิ้มแบบยิ้มเฉ่งเลยอะ่ะ ก็คือเราอยู่ที่เนินมรณะแล้วนะคะ
ไหนยิ้มเอง
อยู่ที่ระดับความสูง หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ เมตรนะคะ จะเดินไปที่ลานภูสอยดาวอีกประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะคะ ทุกคนเห็นแบบ ยอดยอดที่เป็นเนิน จุดข้างบนอะที่เห็นตาที่เป็นตาของคนอะ ตรงนั้นแหละ มันจะเป็นลานลานที่พักของเราอะ แล้วระยะทางก็คือ ชื่อก็บอกแล้วนะคะ ว่าเป็นชื่อของเนินมรณะนะคะ ก็ต้องตามนั้นนะคะ พร้อมหรือยัง ไม่ไม่ได้ถามเพื่อนนะคะ ถามตัวเราเองนี่แหละว่าพร้อมหรือยัง มาดูคร่าวๆนิดนึง อันนี้จะเป็นทางที่เราต้องขึ้นไป แล้วข้างบนนู้นจุดที่เราต้องจุดจุดพักนะคะไป เดินไปเรื่อยๆ เดินเดินไปเรื่อยๆ ประมาณเป็นทางชันเลยอ่ะ เป็นทางมรณะเลยนะ แล้วก็ระยะทาง หนึ่งจุดห้า กิโลนะคะ แล้วก็ใช้เวลาจะต้องใช้เวลา สอง ชั่วโมงเลยตีประมาณ ตอนนี้ตอนนี้คือไม่รู้ไม่รู้ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ละ นะคะ กี่โมงแล้ว
บ่ายสองสามสิบหก
บ่ายสองสามหกนะคะ ชันมาก ชันมาก มาเรื่อยๆ เราจะเดินไปเรื่อยๆ อันนี้คือ ทางของเรา ขึ้นมาสักประมาณ สี่ร้อย เมตรนะคะ แต่ความชันคือชันมาเรื่อยๆ แล้วก็สิ่งที่เราได้เห็นก็คือ อันนี้แค่นิดนึงนะคะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมันไม่เห็นอะ มันถ้าเห็นจาก ถ้าเห็นจากดวงตาของเราแบบแบบ คือแบบ คือมันสวยมาก เฮ้ย เข้าด้วย ว้าว ว้าว สวยมาก กี่ทำไม มัน มันจะบอกว่าแบบ คือสวยมากๆอ่ะ มันเหนื่อยแต่ว่ามันสวย สวยจริงๆ ขนาดดูในกล้องนะ คือท้องฟ้ามันเป็นสีฟ้าเลยอะ สีฟ้าแบบเข้มๆ คือสวย มันคือแบบอุดมสมบูรณ์เลยอะ สวยจริง แบบนี้เลย ไปต่อ ไป ไปต่อ
ว่านั่นนะ
อะไร
สองหนึ่งศูนย์สอง
ฮะ
ยอดสองหนึ่งศูนย์สอง
ที่เราจะไปเหรอ
อืม
มันไม่เห็นในนี้ มา ขึ้นไปเลยจ้า อืม เราก็เดินไปเรื่อยๆ มันเป็นแนวนอนนะ ยืนก็ได้ ยืนก็ได้ ยืนด้วย เฮ้ยสวยว่ะ หลังจากที่เราได้ขึ้นเนิน เนินมรณะนะคะ ก็คือชันมาเรื่อยๆ พอถึงครึ่งทางอ่ะ บรรยากาศสวยมาก คือมันจะเห็นแบบวิว แล้วก็ลูกของลูกภูเขาอ่ะ มันจะเห็นเป็นก้อนเล็กๆเล็กๆเล็กๆซึ่งมัน ซึ่งมันสวยมากนะคะ สวยจริงๆ แต่ตอนนี้เราเดินไม่ ไม่ ไม่ได้เป็นทางชันแล้วล่ะ เป็นทางเรียบ เพื่อจะไปที่ลาน ลานสนนะคะ ลานสนนี่ก็คือเป็นที่พักของ ของพวกเรานะคะ ก็ดู
<laughs> ป่าป่าป่านะคะ อ่ะ สวยมาก แล้วก็วันนี้ไม่ร้อนด้วยนะคะ มีแบบ มีแบบลมเข้ามานะคะ ลมเข้ามาตีมาเรื่อยๆนะคะ สนุกเหนื่อย มันถามว่าเหนื่อยไหม แต่ว่าคือแบบ คุ้มมากกว่า เหนื่อยมันก็เหนื่อยนั่นแหละ แต่คุ้ม คุ้มจริงๆนะคะ แสงแดดนะคะ อะไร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  <laughs> ถึงแล้วเว้ย ถึงจาก ลางมรณะแล้วนะคะ แล้วก็ เราก็จะไปที่ตึก การเต็นท์นะคะ ไอ้ตึกการเต็นท์ลานการเต็นท์นะคะ ว้าว สวยมาก ดูนะคะ หนึ่งลูก สองลูก สามลูก ไม่รู้ว่าผ่านมากี่ลูกแล้วนะคะ คือแบบ Amazing มาก แล้วก็สวยมากๆนะคะ อ่ะ โอเค ลานการเต็นท์นะคะ จะอยู่อีก ห้าสิบ เมตรนะ ห้าร้อย เมตร
ร้อยเมตรอะไรนะ
ห้าร้อย เมตร ตรงนี้ก็จะเป็นลานภูสอยดาว อันนี้ก็จะเป็น ถึงแล้ว เดี๋ยวเราไปถ่ายรูป ตรงนั้นนะคะ ลานภูสอยดาวนะคะ สวย สวยทุกมุม โอ้ย อ่ะ เก็บบรรยากาศ นิดนึง ฮัลโหล ตอนนี้เราอยู่ที่ลานสนแล้วนะคะ
สวยมากเลยค่ะ
สวยมาก สวยมาก แล้วก็ไม่รู้จะบรรยายยังไงนะคะ คือมันสวยจริงๆนะคะ ด้วยลมเย็นสบายนะคะ หาย หายเหนื่อยแล้วอะ พอเห็นบรรยากาศแบบนี้คือแบบ สุดยอดนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ผู้พิชิต อ่ะ เอาใหม่ๆ ตอนนี้เราเป็นผู้พิชิตแล้วนะคะ ภูสอยดาวนะคะ
อืม
จังหวัด ภู <laughs> จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ
อุตรดิตถ์ค่ะ
เราจะถ่ายวิดีโอที่ลานการเต็นท์นะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ อืม สุดยอดสวย เป็นไม่แน่ใจว่าเป็นอัน อันดับที่สี่หรือว่าอันดับที่สามของประเทศไทย สรุปว่าเป็นแต่ในบอร์ดข้างล่างอ่ะ เขาเขียนว่าเป็นอันดับที่สี่ของไทย แต่พอ search ใน
น้องนีเรา
Google น่ะเป็นสาม อันดับที่สามของไทยนะคะ สุดยอดนะคะ
หรือจะนอนตรงนี้เลยได้ไหม
สวย
อยากนอนตรงนี้
คืนนี้ไม่รู้ว่าจะรอดหรือว่าเราจะร่วงนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็รู้สึกว่า
อากาศน่าจะหนาวมาก
หนาวมากๆ อันนี้ก็แบบเย็นๆหนาวๆนิดนึงนะคะ คืนนี้อาจจะต้องเป็นแบบประมาณ สิบห้า องศาไหม หรือไม่แน่ก็อาจจะเป็น สิบสี่ นะคะ
เอาเสื้อจ้า
อืม
มันทำไมกูต้อง
สวย เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปตรงนั้นต่อนะคะ
โอ้มาเลย หนูรู้ว่าสนุกหนูว่าสนุก
Morning นะคะทุกคนวันนี้วันที่สองของการอยู่ที่ภูสอยดาวนะคะ ตอนนี้คือแบบเตรียมทุกอย่างมาแล้ว เวลาประมาณแปดโมงเราจะไปขึ้นยอดนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีการขึ้นยอด เอ๊ะไม่ใช่
ไม่ติดกัน ลงทะเบียน
ลงทะเบียน ลงทะเบียนก่อนแล้วเตรียมตัวเตรียมใจนะคะโอ้ยสวย
อันนี้ลานกลางเต็นท์สอง ถ่ายรูปเลยอะ
นะคะ แล้วก็เป็นที่เหมือนว่าเป็นโหดที่สุดแล้วล่ะ